สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยครูหนึ่งจะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามมาเรียนในส่วนของหลักภาษา วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องคำคล้องจอง คำคล้องจองคืออะไรคะนักเรียน คำคล้องจองก็คือคำที่มีการสัมผัสกัน มีลักษณะใดลักษณะหนึ่งที่เหมือนกันและเป็นการออกเสียงคำที่คล้ายๆกันนั่นเองนะคะอ่ะก่อนที่ นักเรียนจะระลึกหรือนึกถึงคำคล้องจองได้เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับความหมายของคำคล้องจองกันก่อนนะคะใครยังจำได้บ้างว่าคำคล้องจองคืออะไรและมีความหมายว่าอย่างไรคะ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ คำคล้องจองนะคะก็คือคำที่ใช้สระหรือพยัญชนะเสียงเดียวกันและถ้ามีตัวสะกดต้องมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันคำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส อ่ะมาดูค่ะส่วนที่สำคัญก็บอกว่าถ้าใช้สระก็ต้องเป็น เสียงเดียวกันและถ้ามีตัวสะกดก็ต้องอยู่ในมาตราเดียวกัน และคำคล้องจองเรียกอีกหนึ่งอย่างว่าคำสัมผัสนะคะคำสัมผัสเนี่ยเราจะอยู่ในลักษณะของบทร้อยกรองถ้าในบทร้อยกรองอย่างเช่นกลอนสี่ กลอนแปดกับยานีสิบเอ็ดพวกนี้นะคะเราจะไม่เรียกว่าคำคล้องจองแต่เราเรียกว่าสัมผัสค่ะมีทั้งสัมผัสนอกและสัมผัสในนั่นเองนะคะอ่ะพอจะเข้าใจไหม คำคล้องจองเรามาย้ำความหมายอีกครั้งนะว่าเป็นคำที่ใช้สระ หรือพยัญชนะเสียงเดียวกันและถ้ามีตัวสะกดต้องเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราเดียวกันเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส คำคล้องจองนะคะมีหลายหลายลักษณะ ในชั้นนี้นะคะเราจะกล่าวถึงคำคล้องจองสองพยางค์และคำคล้องจองสามพยางค์นั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นคำคล้องจองสี่พยางค์นะคะเราจะเรียกมันว่ากลอนสี่ค่ะเรามาดูลักษณะของคำคล้องจองกันค่ะนักเรียน ลักษณะที่หนึ่งนะคะการสัมผัสสระค่ะการสัมผัสสระก็คือคำที่มีเสียงสระตัวเดียวกันนะคะหรือว่า คำที่ใช้สระตัวเดียวกันนั่นเองนะคะอันนี้เราจะสังเกตคำที่ไม่มีตัวสะกดถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะมีแค่สระเราจะดูว่าใช้สระตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะดูตัวอย่างค่ะ ใบ ใส อ่านักเรียนดูคำว่าใบกับคำว่าใสค่ะ ใบใสใช้สระอะไรคะใช้สระไอเห็นไหมเป็นเสียงสระตัวเดียวกัน ปากา นะคะ เห็นไหมเป็นคำคล้องจองเพราะว่าใช้สระตัวเดียวกันและเสียงเหมือนกันนะคะก็บอกว่าจะเห็นได้ว่าคำที่มีสระคล้องจองกันเพราะใช้เสียงสระเดียวกันในมาตรากอกาอ่า คำที่ไม่มีตัวสะกดจำได้ไหมเราเรียกมันว่าอะไรเราเรียกมันว่ามาตรากอกานะคะจำไว้ว่าถ้ามีแค่สระเราก็ดูว่าเป็นสระตัวเดียวกันหรือเปล่านะคะ ต่อมาค่ะ การสัมผัสสระลักษณะที่สองก็คือถ้ามีตัวสะกด ถ้าเป็นการสัมผัสสระที่มีตัวสะกดนะคะนักเรียนต้องดูว่าเป็นสระ และตัวสะกดในมาตราเดียวกันค่ะ ต้องเป็นสระใช้สระเดียวกันและตัวสะกดมาตราเดียวกันนี่เป็นกรณีที่มีตัวสะกดนะคะเช่นคำว่าการบ้านนักเรียนดูคำว่าการกับคำว่าบ้านค่ะ การเป็นสระอาเหมือนกันคู่นี้นะคะและลอลิงกับนอหนูก็อยู่ในมาตรากลเหมือนกันดังนั้นคำนี้ก็เลยเป็นคำคล้องจองค่ะ จริงกับนิ่งค่ะ ใช้สระอีกับมาตรากงเหมือนกันและคำว่ากฎกับบทใช้สระโอกับมาตรากฎเหมือนกันนะคะนี่เป็นลักษณะของการสังเกตคำสัมผัสที่มีตัวสะกดค่ะ อ่ะต่อมานะคะเป็นสัมผัสอักษรซึ่งอันนี้เราจะไม่เจอก่อนแต่ครูจะบอกให้ทราบว่าสัมผัสอักษรก็คือมีอักษรที่เป็นพยัญชนะต้นเหมือนกัน และมีเสียงอักษรพยัญชนะต้นที่เป็นเสียงคู่กันเช่น คำที่เป็นอักษรสูงคู่กับอักษรต่ำคู่นึกออกไหมเสียงสอ เสียงชอคู่กับสอเสียงทอคู่กับถอเสียงยอก็เป็นหอยอนะคะไอ้นี้นักเรียนต้องไปจำลักษณะของ อักษรการผันวรรณยุกต์ที่เขาบอกว่าเป็นการผันวรรณยุกต์เพื่อเสียงคู่คืออักษรต่ำคู่คู่กับอักษรสูงอักษรต่ำคู่เช่นชอชอช้างไปคู่กับอักษรสูงก็คือเสียงสอเสือนั่นเองนะคะอันนี้เรียนเพื่อให้รู้ไว้นะคะนักเรียน อ่ะเรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามกันค่ะ ตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์นะคะนักเรียนมาอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ ชั่วนาตาปี อ่ะนักเรียนดูค่ะชั่วนาลงท้ายด้วยสระอาส่งต่อไปยังคำวรรคต่อไปวรรคต่อไปก็ต้องลงท้ายด้วยสระอาตาปีเห็นไหมคำนี้เขาบอกว่านาคล้องจองกับคำว่าตาชั่วนาตาปี นักเรียนดูนะคะคำต่อมาค่ะคอขาดบาดตาย พยางค์สุดท้ายของคำแรกส่งต่อพยางค์พยางค์หน้าของ คำถัดไปคอขาดบาดตาย รู้มากยากนาน คำสุดท้ายของวรรคแรกส่งต่อไปยังคำแรกของวรรคถัดไป ไว้เนื้อเชื่อใจ เห็นไหมเนื้อสระเอือ มากับคำว่าเชื่อสระเอือ หมูไป ไก่มา สระไอกับสระไอนะคะอ่ะนักเรียนดูลักษณะของคำคล้องจองสองพยางค์นะคะคำคล้องจองอ่ะขอไปค่ะคำคล้องจองสองพยางค์นะคะจะส่งสัมผัสจากคำสุดท้ายของวรรคแรกไปยังคำแรกของวรรคถัดไปนะคะ อันนี้เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะ ชั่วนาตาปีนาคล้องจองกับคำว่าตาคอขาดบาดตายอ่ะคำนี้มีตัวสะกดแล้วสระอา สะกดด้วยมาตรากดสระอาดอเด็กส่งต่อมาก็ต้องเป็นสระอาแล้วก็ดอเด็กโดยคำว่าบาดเห็นไหมคอขาดบาดตายขาดคล้องจองกับคำว่าบาดนั่นเองนะคะรูมายะนางสระอากับมาตรากก ส่งต่อมาก็เป็นสระอาและมาตรากกนะคะ ต่อมาไว้เนื้อเชื่อใจคำนี้ไม่มีตัวสะกดแต่เราต้องดูว่าเป็นสระเอื้อ ครูบอกว่าเราไม่ต้องดูวรรณยุกต์นะคะแสดงว่าไม้โทกับไม้เอกเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องนะคะเราดูแค่สระเอือไม่มีตัวสะกดส่งมาคำว่าเชื่อก็เป็นสระเอือใช่ไหมคะไม่มีตัวสะกดดังนั้นเนื้อเลยคล้องจองกับคำว่าเชื่อ หมูไปไก่มาเป็นสระไอ ลงท้ายด้วยสระไอส่งต่อมาก็ต้องเป็นสระไอที่ไม่มีตัวสะกดนะคะดังนั้นคำว่าไปเลยคล้องจองกับคำว่าไก่นั่นเองค่ะนักเรียนจำเอาไว้ว่าถ้าคำคล้องจองสองพยางค์คำสุดท้ายของวรรคแรกไปสัมผัสกับคำแรกของวรรคถัดไปนะคะถ้าเป็นตัวที่ไม่มีตัวสะกดก็สังเกตแค่สระแต่ถ้ามีตัวสะกดต้องเป็นสระมาตราเดียวตัวสระตัวเดียวกันและเป็นตัวสะกดมาตราเดียวกันนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคำคล้องจองสามพยางค์ค่ะเรามาอ่านก่อนนะคะ ต่อความยาวสาวความยืด ขิงข้อราขาข้อแรง ยิ้มด้วยปากถะด้วยตา ยุให้รำตำให้รั่ว ฝนสั่งฟ้าปลาสั่งหนองนะคะอ่ะนี่เรามาดูการสัมผัสค่ะคำคล้องจองสามพยางค์แสดงว่าวรรคหน้าต้องมีสามพยางค์และวรรคหลังต้องมีสามพยางค์นะคะ ต่อความยาวคำสุดท้ายของวรรคแรกสัมผัสกับคำแรกของวรรคถัดไปนะคะอ่าต่อความยาวสาวความยืดมีตัวสัมผัสมีมาตราตัวสะกดก็เราต้องดูสระอาสะกดด้วยมาตราเกิลคำต่อไปก็ต้องเป็นสระอาและมาตราเกิลนั่นก็คือคำว่าสาวนั่นเองดังนั้นต่อความยาวสาวความยืดยาวคล้องจองกับคำว่าสาว คำต่อมาค่ะขิงข้อราค่ะข้อแรงคำว่าราขิงข้อราอ่ะ มีตัวสะกดไหมคำว่าราราไม่มีตัวสะกดแต่ผสมด้วยสระอาดังนั้นคำต่อไปก็ต้องไม่มีตัวสะกดและผสมด้วยสระอาก็คือคำว่าข่านั่นเองนะคะดังนั้นราคล้องจองกับคำว่าข่า ยิ้มด้วยปลาอ่าสระอามาตรากกคำต่อไปก็ต้องเป็นสระอามาตรากกเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ ยุให้รำ รำสระอำมีตัวสะกดไหมไม่มีตัวสะกดนะคะดังนั้นคำที่ส่งต่อมาก็ต้องเป็นสระอำตรงที่คำว่าตำนั่นเองนะคะยุให้รำตำให้รั่วรำคล้องจองกับคำว่าตำต่อมาค่ะฝนสั่งฟ้าคำว่าฟ้า ลงท้ายด้วยสระอาไม่มีตัวสะกดแสดงว่าคำถัดมาต้องเป็นสระอาและไม่มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะก็คือคำว่าปลาฝนสั่งพระฝนสั่งฟ้าปลาสั่งหนองดังนั้นฟ้าก็เลยคล้องจองกับคำว่าปลานั่นเองค่ะอ่ะแล้วจะมีรูปแบบหนึ่งก็คือคำคล้องจองสามพยางค์นะคะสามารถคำสุดท้ายของวรรคแรกนะคะ จะสัมผัสกับคำที่หนึ่งหรือสองของวรรคถัดไปนะคะหนึ่งหรือสองนะคะนักเรียนบอกว่าครูขาหนูไม่สามารถหาคำที่หนึ่งได้เราสามารถนำเป็นคำที่สองก็ได้นะคะดังนั้นคำคล้องจองสามพยางค์จำไว้ว่าคำสุดท้ายของวรรคแรกไปคล้องจองกับคำที่หนึ่งหรือสองของวรรคถัดไปเอาใหม่นะคะคำคล้องจองสามพยางค์คำสุดท้ายของวรรคแรกไปคล้องจองกับคำที่หนึ่งหรือคำที่สองของวรรคถัดไปนั่นเองค่ะอย่าลืมนะการดูคำคล้องจองก็ต้องเป็นสระตัวเดียวกันหรือถ้ามีตัวสะกดก็ต้องเป็นสระตัวเดียวกันและต้องเป็นตัวสะกดมาตราเดียวกันนั่นเองค่ะมาดูการบ้านค่ะการบ้านนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแบบฝึกการใช้ภาษาหน้า สี่สิบแปด ข้อที่หนึ่งและหน้า สี่สิบเก้า ข้อที่สองนะคะทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้เรื่องคำคล้องจองนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะถ้านักเรียนแต่งคำคล้องจองหรือเขียนคำคล้องจองได้นะคะตอนนี้นักเรียนเขียนกลอนสี่ในชั่วโมงถัดไปครูเชื่อว่านักเรียนจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาภาษาไทยก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับหน้าสวัสดีค่ะ